เพราะถ้าเมื่อไหร่ ที่คนคนหนึ่งรู้สึกว่า มีคนคนหนึ่งอยู่ในหัวใจ อยู่ในทุกๆลมหายใจ รัก และคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราอยากจะรักคนคนนั้นไปจนวันตาย อยากกอด อยากดูแลเขาไปจนแก่จนเฒ่า โดยที่เราไม่สนใจเลยว่า คนคนนั้นต้องเด่นต้องดังมาจากไหน ต้องสวย ต้องรวยกว่าใคร สิ่งเหล่านั้นไม่มีค่าเลย ถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่โม
พี่รู้ไหมคะ ว่าเวลาหนูแอบมองพี่ มองหน้าพี่ มองตา มองจมูก มองปาก มองมือ และเวลาที่พี่ยิ้ม หนูมีความสุขมาก
Box Wedding presents.
How long will I love you? Long as stars are above you, and longer if I can. How long will I need you? As long as the seasons need to follow their plan. How long will I be with you? Long as the sea is bound to wash upon the sun. How long
คุณโตโน่ยินดีที่จะประกาศต่อที่ประชุมเช่นนี้ไหมครับ
ยินดีครับ
ขอคุณโตโน่ที่จะหันไปสู่ที่ประชุมแล้วก็กล่าวอีกครั้งหนึ่งว่าผมเป็นคริสเตียน
ผมเป็นคริสเตียนแล้วครับ
ครับผม
How long will I hold you? As long as your father told you. As long as you can. How long will I give to you? As long as I live through you. However long you say. How long will I love you? As Long as stars are above you, and longer if I may.
พี่ทำให้หนูรู้สึกมีค่า หนูจะดื้อหนูจะแย่แค่ไหน กลับกลายเป็นพี่เอ็นดูหนู แล้วยิ้มให้หนูทุกครั้ง พี่ต้องอยู่กับหนูไปตลอดชีวิตแล้วนะคะ
ภาคินจะรัก Pataratida ที่สุดในชีวิต ภาคินจะรัก Pataratida คนเดียว ภาคินจะรัก Pataratida ตลอดไป
How long will I love you? As long as stars are above you.